สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาศึกษาลักษณะการตอบสนองของระบบอันดับหนึ่ง หรือ First Order System กันค่ะ โดยทั่วไป Output หรือการตอบสนองของระบบจะแบ่งออกได้เป็นสองส่วน คือ การตอบสนองในสภาวะชั่วครู่ หรือที่เรียกว่า Transient Response กับการตอบสนองในสภาวะคงตัว หรือที่เรียกว่า Steady State Response โดยในการศึกษาและวิเคราะห์การตอบสนองในระบบควบคุม จะใช้สัญญาณทดสอบได้แก่ Step Function Ramp Function Impulse Function และ Sinusoidal Function โดย Step Function จะมีค่าเมื่อเวลา t เท่ากับ ศูนย์ และคงที่ไปตลอดหลังจากนั้น ซึ่ง Step Function นี้สามารถใช้เป็นตัวแทนของการเปิดสวิตช์เพื่อจ่ายสัญญาณ Input ที่มีค่าคงที่เข้าไปในระบบได้ค่ะ ส่วน Ramp Function จะเริ่มมีค่าเมื่อเวลา t เท่ากับ ศูนย์ เช่นกัน โดยจะค่อยๆ เพิ่มขนาดขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยความชันคงที่ เป็นตัวแทนของสัญญาณ Input ใดๆ ที่มีค่าขนาดไม่คงที่แปรผันตลอดเวลา Impulse Function เป็นสัญญาณที่มีค่าเฉพาะเวลา t เท่ากับ ศูนย์ เท่านั้น เป็นตัวแทนของสัญญาณ ซึ่งกระทบเข้ามาในระบบแต่เพียงครู่เดียวแล้วหายไป ส่วน Sinusoidal Function เป็นสัญญาณมาตรฐานของไฟฟ้ากระแสสลับ โดยในวิดีโอนี้นะคะจะกล่าวถึงลักษณะของ response สำหรับสัญญาณทดสอบ Step Ramp และ Impulse โดยเราอาจจะพิจารณาการตอบสนองต่อสัญญาณ Sinusoid จากการตอบสนองต่อสัญญาณ Ramp ซึ่งมีลักษณะที่เหมือนกันในแง่ที่ขนาดมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่คงที่ ระบบ First Order ที่เรากำลังสนใจดูการตอบสนองของมันอยู่นั้น หมายถึงระบบที่มี Transfer Function เขียนอยู่ในรูป k คูณหนึ่งส่วน tau s บวกหนึ่ง เมื่อค่า k คืออัตราขยายของระบบ tau คือค่า time constant ของระบบ ตัวอย่างของระบบแบบ First Order อาจเป็น closed loop system หรือเป็นวงจร อาร์ ซี วงจร อาร์ แอล การเติบโตของจำนวนประชากร หรือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเป็นต้น ผลการตอบสนองของระบบต่อสัญญาณ Step Function หรือที่เรียกว่า Step Response เมื่อเราให้อัตราการขยาย k เท่ากับ หนึ่ง และ Initial Condition เท่ากับ ศูนย์ Laplace Transform ของ Unit Step Function เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s ได้ว่า ys เท่ากับ หนึ่ง ส่วน tau s บวก หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง ส่วน s ทำการเขียนให้อยู่ในรูปสองพจน์บวกหรือลบกัน ได้ หนึ่ง ส่วน s ลบ หนึ่ง ส่วน s บวก หนึ่ง ส่วน tau ทำ inverse Laplace transform ได้สัญญาณ output บนโดเมนเวลา yt เท่ากับ หนึ่ง ลบ e ยกกำลังลบ t ส่วน tau เมื่อ t มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ ได้รูปสัญญาณดังเส้นสีฟ้า เมื่อเวลาเท่ากับ time constant พอดี สัญญาณจะมีขนาดประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ input และเข้าสู่ steady state ที่เวลาประมาณ ห้า เท่าของ time constant ซึ่ง output มีค่าเข้าสู่ input ส่วนค่าการตอบสนองของระบบต่อ unit ramp function Laplace transform ของ unit ramp เท่ากับ หนึ่ง ส่วน s กำลังสอง เราจะได้ว่า ys เท่ากับ หนึ่ง ส่วน tau s บวก หนึ่ง คูณ หนึ่ง ส่วน s กำลังสอง เราทำการแยกพจน์ได้ หนึ่ง ส่วน s ลบ tau ส่วน s บวก tau ส่วน s บวก หนึ่ง ส่วน tau ทำ inverse Laplace transform เราจะได้ yt เท่ากับ หนึ่ง ลบ tau บวก tau e ยกกำลังลบ t ส่วน tau เมื่อ t มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ เราทำการพลอตกราฟของสัญญาณ output yt เห็นว่าสัญญาณตอบสนองโดยการเพิ่มค่าตาม input แต่จะมี delay อยู่เท่ากับค่า time constant และ steady state error มีค่าเท่ากับ time constant เช่นกัน สำหรับการตอบสนองของระบบ first order ต่อ input ที่เป็นสัญญาณ unit impulse เราทำ Laplace transform unit impulse ได้เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ys เท่ากับ หนึ่ง ส่วน tau s บวก หนึ่ง เมื่อทำ inverse Laplace transform เราจะได้ว่า yt เท่ากับ หนึ่ง ส่วน tau คูณกับ e ยกกำลังลบ t ส่วน tau เมื่อพลอตกราฟจะเห็นว่า output ค่อยๆ ลดค่าลงในรูป exponential จนกระทั่งเข้าสู่ศูนย์ ในวิดีโอถัดไปเราจะไปดูผลการตอบสนองของระบบอันดับสองกันค่ะ